สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนเล่นนักฆ่านะครับ เล่นยังไงให้เดิน quest ง่ายและอัพ status ยังไง และปาบอส10 วิกับปาทับ stun นะครับ เขาทำกันยังไง ผมจะมาแนะนำในคลิปนี้เลยนะครับ ส่วนขั้นแรกนะครับเรามาดูทางด้านของ status กันก่อนนะครับผม โอเคครับ อย่างแรกที่ผมแนะนำนะครับ ผมจะแนะนำเป็นทางด้านของ DX ก่อนนะครับ เป็นทางด้านของอัพเป็น 120 140 แล้วก็ 160 นั่นเองนะครับผม พออัพให้เจ้านี้DX ที่ผมบอกแล้วนะ ให้มาอัพสองอย่างนี้พร้อมกันนะครับ INT กับ CRT เนาะ อัพพร้อมกันจนถึง 300พอถึง 300 เสร็จปุ๊บมาลงSTR ให้ถึง 300 เลยนะครับ แล้วก็มาอัพให้พร้อมกันนะครับ เนี่ยอัพพร้อมกันทั้งหมดนี้เลย แล้วทำไมผมถึงแนะนำให้อัพถึง 300 จริงๆต้องอัพถึง 320 เนาะ มันจะได้ stun บอส 10 วิเนาะ โอเค แล้วของที่ใช้ quest ตอนเริ่มแรกผมแนะนำเป็นทางด้านของฮนูเนาะ แล้วก็เล่นเป็นสาย summon ตอนเลเวล 120 เนาะ มันจะเดิน quest ง่ายเนาะ โอเค สำหรับคนที่ไม่มีงบเล่นนะครับ ซื้อเป็นทางด้านของปลานี้มาเลยนะครับ ไม่ต้องยัดอะไรก็ได้ครับ หรือถ้าจะยัดเนี่ย ผมแนะนำให้ยัดเป็น หินที่บอสว่ายน้ำมัน drop ผมจำชื่อไม่ได้เนาะ เดี๋ยวผมค่อยไปบอกใต้ล่างคลิปอีกทีเนาะ โอเค โอเค แล้วก็ซื้อไปทางด้านของกรงเล็บ ไม่ต้องยัดอะไรก็ได้ครับ ปลาทับ stun บอสได้เหมือนกัน สำหรับงบน้อยก็สามารถเล่นแบบนี้ได้นะครับ ถ้าสมมติเวล 240 แล้วเนาะ โอเค ชุดเนี่ยถ้าเวลน้อยผมแนะนำให้เป็น นี่ หรือว่าจะซื้อเป็นทางด้านอันนี้ก็ได้ หรือจะ นี้ก็ได้ แต่ผมจะลองแบบเป็นของงบน้อยให้ดูเนาะ ก็ซื้อเป็น ไม้นี้แล้วก็เดี๋ยว ซื้อเป็นไม้เนี่ยเป็นปลานี้นะครับ แล้วก็ซื้อเป็นกรงเล็บตันก็ได้แล้วแต่ แล้วก็ ซื้อเป็นเกาะขาซามูไรแดง แล้วก็นี่ใช้เป็นทางด้านของ อันนี้ก็ได้นะครับ ไป drop จากเลส140เนาะของโซเฟียเนาะมันเป็นให้เปิดกล่องเอาเฮ้ยไม่ใช่สิ มันจะมีตัว drop อยู่มั้งถ้าจำไม่ผิดโอเค แต่ตรงมันต้องไปตีบอสมันต้องไปตีเลส140เนาะ โอเค แล้วก็ กำไรมุทะลุโอเค ผมจะมาสอนปลาทับ stun บอสเลยนะครับ ให้เปลี่ยนไปทางด้านของกรงเล็บก่อนเนาะ เริ่มการ buff ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ยัดอะไรนะ โอเค แต่ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ย ยัดเป็น อะไรบาบาสักอย่างผมลืมชื่อแล้ว เดี๋ยวผมค่อยไปบอกใต้คลิปอีกทีแล้วนะโอเค พอ buff เสร็จแล้วนะครับ ให้คุณเดินเข้าบอสไปเลย โอเค อาจจะแหลกๆหน่อยนะครับผม โอเค แล้วก็ปาเลยนะปาบอส ปุ๊บแล้วก็เปลี่ยนเป็นอันนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นที่ผมให้คุณเปลี่ยนนะครับ นี่ หลักการเมื่อกี้นะครับ ก็ขั้นแรกใช้เป็นกรงเล็บก่อนนะครับ เพื่อปา stun ก่อน แล้วก็เปลี่ยนเป็นปานะ เพื่อปาทับ stun อีกทีนึง โอเค แต่ใครที่งบเยอะๆนะครับ ก็สามารถซื้อทุกธาตุมาใช้ได้เลย แล้วก็ยัดธาตุตรงข้ามเนาะ ถ้าเป็นธาตุมืดให้ยัดเป็นธาตุแสงนะครับ โอเคเนาะ ส่วนใครที่แบบ ยังไงอะงบทั้งเยอะทั้งเยอะแต่ไม่อยากใช้เยอะแต่ไม่อยากใช้ปลาอื่นก็แนะนำใช้ปลานี้ไปเลยก็ได้นะ ผมแนะนำยัดเป็นอาจารย์ออริเทียสนะครับ แล้วก็ชุด อีลาหรือชุดอันนี้ก็ได้ถ้าเวลเนี่ยเป็นอีลาก็ได้ยัดเป็นอาจารย์ออริเทียสกับ ชุดอันนี้ยัดเป็น อาจารย์ออริเทียสแล้วก็ เป็นทางด้านของหัวนกยัดเป็นอาจารย์ออริเทียสไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็กำไรมุทะลุรูยัดเป็นอาจารย์ออริเทียสไปเลยก็ได้ โอเค ส่วนเป็นทางด้านของสายแบบ กลางๆนะ อันนี้ยัดเป็น เดี๋ยวผมจะไปบอกข้างล่างแล้วกัน แล้วก็ แต่ผมจะแนะนำสำหรับสายที่แบบ เพิ่งเริ่มเล่นเนาะ ถ้าจะยัดจริงๆเนี่ย ยัดเป็นนักรบไฟก่อนก็ได้เนาะ อันนี้ก็ยัดเป็นนักรบไฟ พูดง่ายคือยัดทั้งตัวเลยก็ได้ โอเค แต่ใครงบปานกลางเนี่ย อันนี้ยัดเป็น ไอ้ปลาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะยัดเป็นอะไรดีเนาะ ผมเลยแนะนำไม่ได้ แต่ผมจะแนะนำเป็นยัดอันนั้นเอาละกัน ยัดเป็นแบบ ที่ หินของบอสว่ายน้ำ drop แล้วกันเนาะ แล้วก็ชุดเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยจะยัดเป็นมากอนจาเนาะ แต่ผมยัดเป็นหินโคลนเพราะว่าผมจะ drop ของ แต่ถ้าจะให้แนะนำเป็นยัดมากอนจาดีกว่าเนาะ ไอ้อันนี้ก็ยัดเป็น วีด้านะครับ วีด้าเลยก็ได้ โอเค ก็ประมาณนั้น แล้วก็ใช้กำไรมุทะลุ โอเค เดี๋ยวผมจะมาลอง พวกนี้ให้ดูเนาะ นี่ ผมจะมาลองให้ดู นะจัดเป็น แล้วก็ใส่เป็นหัวนกเนาะโอเค แล้วก็ทำการ buff เนาะ ถ้าผมพูดเร็วก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเนาะ สำหรับใครที่ไม่เข้าใจเนี่ยก็สามารถกอคลิปไปได้เนาะก็ทำการเปลี่ยนเป็นกรงเล็บแล้วก็ buff ก่อนเลยนะครับ โอเค ถ้าใครถามว่ากรงเล็บผม ใช้ดาวอะไรผมใช้เป็นดาวถ้าไม่ตายเนาะแต่ผมแนะนำเป็นดาวการเย็นตัวดีกว่าเนาะ นี่ครับเห็นไหม นี่ครับ damage ก็จะเพิ่มขึ้นแต่ข้อเสียก็คือ delay มันจะช้าเนาะ ก็ประมาณนั้น เป็นไงบ้างครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะไว้เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย